อ่ะ ไม่อยากจะบอกว่าน้องเก็บทรงไม่อยู่ ขนมปังนี่ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วนะคะนี่ เก็บใส่ถุงเลยค่ะ ไม่ต้องไปแล้วค่ะเซเว่น ทำกินเองก็ได้ ไม่ต้องนวดจนขึงเป็นฟิล์ม เราก็มีขนมปัง เก็บทรงไม่อยู่กินได้เหมือนกัน
สวัสดีค่ะ มีนาเองค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง mine สะใภ้ตุรกีนะคะ วันนี้มาชวนทำขนมปังนิ่มกันค่ะ แต่ว่าเป็นสไตล์ยุโรปเหมือนเดิมนะคะ มีนาไปเจอสูตรมาของคนเยอรมันแท้ๆ ไม่ต้องใช้มือนวด ใช้แค่ช้อนคนอย่างเดียวค่ะ หรือว่าใครอยากจะใช้มือแบบแตะๆรวบๆก็พอบอกเลยว่านุ่มออกมาได้แบบเนี้ย เซเว่นไม่ต้องไปแล้วช่วงโควิดแบบนี้ พกแป้งไว้ที่บ้านเป็นพอค่ะ นุ่มนวลแบบนี้จิ้มนมก็ได้ ปาดสังขยาก็ดีกินเปล่าๆก็อร่อย ไม่พูดมากแล้วค่ะ ไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ
ก็นั่งทำเลยนะคะ บอกเลยว่า สบายสบายไม่มีอะไร นมอุ่นนะคะหนึ่งถ้วยตวงใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป น้ำตาลทรายเนี่ยมีนาใช้เศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง ใส่ลงไปโลด ใช้ช้อนคน ใช้ช้อนคนเสร็จเรียบร้อย เราจะใส่ ใส่ไปสองช้อนชาค่ะ Active Dry Yeast นะคะ เสร็จแล้วเราก็คน น้ำหนักชั่งไว้ให้แล้วนะคะ ไข่ไก่มีนาใช้ไข่ไก่เบอร์สอง วันนี้เป็นสีนี้ถูกไหม เพราะอะไร ซื้อไข่ไก่บ้านมา หนึ่งฟอง คน เกลือป่นเนี่ยค่ะ ใส่ไปครึ่งช้อนชาก็พอ เสร็จแล้วเราจะค่อยๆทยอยใส่แป้ง แป้งเนี่ยมีนาใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ ไม่ร่อนด้วย ใครจะใช้เป็นแป้งขนมปังได้ไม่มีปัญหา ใช้แป้งเค้กได้ไหมคะ ใช้แป้งเค้กได้ค่ะ แต่ว่าต้องผสมแป้งขนมปังด้วย แป้งเค้กเนี่ยจะแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ อ่ะ ใส่ไปหมดเลย แป้งนะคะใช้สามถ้วยตวง หรือ สามร้อยเจ็ดสิบห้า กรัม คนค่ะคนทุกอย่างพอรวบเข้ากันนะ เนี่ยพอเขาเข้ากันแบบนี้นะคะ เนี่ยพอแป้งเขาเข้ากันแบบนี้เรียบร้อย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เสร็จแล้ว แป้งเขาเข้ากันแบบนี้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะพักแป้งเอาไว้ค่ะ ประมาณ สิบ นาที อุณหภูมิห้องแบบนี้แหละค่ะ พักไว้ก่อน เดี๋ยว สิบ นาทีหน้ามาดูกัน หลังจากเราพักแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ สิบ นาที เห็นไหมนี่แป้งเขาจะคลายตัวค่ะ เราจะเติม เนยละลายนะคะ เนยละลายลงไปประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง อืมเรียบร้อยหอมหอมเนยเนยเนี่ยนะคะใครจะใช้เป็นเนยเค็มก็ได้ถ้าเป็นเนยเค็มต้องลดเกลือลงนะคะแต่ว่าใครจะใช้เป็นเนยจืดก็ได้ หลังจากนั้นเราก็จะคนเนี่ยแหละค่ะก็คือรวบทุกอย่างให้เข้ากันเหมือนเดิมใครอยากจะใช้มือก็ได้นะแต่ตัวนี้มันไม่ต้องใช้มือก็ได้ไง ตอนนี้ก็คือ ให้คนเนี่ยค่ะสักประมาณห้านาทีนะคะถึงแปดนาทีอะคือให้เนยกับแป้งเนี่ยเขารวมกันเป็นเนื้อเดียวกันเท่านั้นเอง ซึ่งมีนาก็รำคาญมากในการใช้ช้อนคน เนี่ยค่ะใช้มือขยำเอาก็ได้ คือที่บอกไม่ต้องนวดเนี่ยสามารถใช้ช้อนคนได้นะคะเหมือนปกติแต่ว่ามีนารำคาญมีนาขี้เกียจมานั่งจับด้ามช้อนปวดแขน เนี่ย เอาตรงเนี้ยค่ะบี้บี้เอากำปั้นเราเนี่ยบี้บี้เขาไป แล้วก็รวบเขามาแค่นี้เอง เนี่ยอะใช้ช้อนคนมันก็จะไม่ติดมือ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราพักแป้งนะคะเราจะพักแป้งเนี่ยหาอะไรปิดเราพักแป้งไว้ประมาณยี่สิบนาทีอันนี้มันจะเป็นเทคนิคนะของคน ของคนที่ไม่จำเป็นต้องนวดมากทิ้งไว้อย่างเงี้ยค่ะยี่สิบนาทีแล้วเดี๋ยวเรามาทำกันต่อ หลังจากที่เราพักแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยเขาจะเป็นแบบเนี้ย เราก็จับเขา พลิกค่ะดึงพลิกดึงพลิกเดี๋ยวมีนาจะให้ดูเต็มๆ เนี่ยเราจะดึงอย่างเงี้ยค่ะดึงดึงขึ้น ค่อยๆดึงขึ้นแล้วก็พลิก อยู่อย่างเงี้ยประมาณสิบรอบ อย่างเงี้ย ดึงแล้วก็พลิกเขา แล้วก็พลิกเขา แป้งเขาจะได้เนียนๆค่ะเนียนแบบเนี้ยเห็นไหมว่าเขาจะได้เนียนแบบเนี้ยเนียนในระดับหนึ่งถ้าถามขึงเป็นฟิล์มไหมบอกเลยว่าไม่ได้ขึงเป็นฟิล์ม แต่ถ้าถามว่าหอมเนยไหมหอมเนยมาก แพ้เนยค่ะ แพ้เนยใช้มาการีนได้ค่ะแพ้มาการีน ไม่ชอบกินเลย อย่าทำสูตรนี้ไปทำสูตรอื่น วันนี้มีนาก็พูดจริงอะนะ คือใช้น้ำมันพืชมันจะแข็งก็ไปทำสูตรอื่นที่มันเป็นสูตรใช้น้ำมันพืชปิดค่ะ ทิ้งไว้เขาขึ้นเป็นสองเท่าสองเท่าเนี่ยอาจจะประมาณสี่สิบนาทีห้าสิบนาทีสามสิบนาทีก็ได้คือแล้วแต่เราจะต้องดูเนื้อแป้งเอานะคะ แต่ว่ามีนาเนี่ยขี้เกียจและมีนาจะออกไปกินข้าวนอกบ้านแล้วค่ะจะเอามาอบตอนเช้าเลยมีนาจะเอาทั้งอันเนี้ย ไปแช่ตู้เย็น เดี๋ยวเช้าก็เอาออกมาข้างนอกให้เขาคลายความเย็นแล้วรอให้แป้งขึ้นเป็นสองเท่าแล้วค่อยทำต่อ ใครอยากจะอบเช้าแบบมีนาทำแบบมีนานะแต่ว่าถ้าใคร ถ้าใครอยากจะทำเลยก็รอให้แป้งขึ้นเป็นสองเท่าแล้วเดี๋ยวเรามาขึ้นรูปกันจบแป้ง มีหน่อยหนึ่งก่อน โรยแป้งลงไปหน่อยนึง <laughs> ลืม เนี่ยค่ะ แป้งเราขึ้นเรียบร้อยแล้ว ใครที่แช่ตู้เย็นไว้นะคะ เอาออกมาให้คลายความเย็นสักชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็รอให้แป้งเขาขึ้น แล้วในตู้เย็นเนี่ย คือแป้งเขาก็ขึ้นอยู่แล้วแหละ นี่ค่ะ ก็โรยแป้งไปนิดนึง อีกสักเล็กน้อยนะคะ ให้แป้งเขาเนียนนิดนึง เนี่ยค่ะ ก็จะได้แป้งเนื้อเนียนๆแบบนี้ เราจะคลึงเป็นยาวๆนะคะ โลฟเนี่ยนะคะ มีนาใช้ขนาด สิบสอง เซน คูณ ยี่สิบ เซน ตัวเนี้ย เราจะคลึงมันยาวๆ ใครจะทำเป็นกลมๆก็ได้ค่ะ ไม่มีปัญหา อย่าลืมนะตัวนี้มันคือขนมปัง homemade เพราะฉะนั้นมันจะได้ไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสมากนะคะ เรื่อง อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เรื่องรูปร่าง เรื่องอะไรพวกนี้ ไม่ต้องมาเป๊ะว่า ฉันจะต้องม้วนแบบญี่ปุ่น ไม่ค่ะ มีนาม้วนปกตินี่แหละ เนี่ย ม้วนปกติ ทำอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่พิมพ์ขนมปังของเราเลยค่ะ เนี่ย คลึงนิดนึง พอเราใส่เข้าไปแล้วนะคะ แล้วก็เอามือกด ตัวพิมพ์เนี่ย ใครจะทาน้ำมันหรือว่าทาเนยหน่อยก็ได้นะคะ แต่ว่าพิมพ์ตัวนี้ของมีนา มีนาไม่ทา มันเป็นนอนสติ๊ก นี่ แค่นี้เอง แล้วก็พักให้เขาขึ้นเป็นสองเท่านะคะ ให้เขาขึ้นแบบอวบขึ้นมาอย่างนี้เลย เสร็จแล้วก็อบได้เลย ค่อยๆเปิดขึ้นมาให้ดู ค่อยๆดึง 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 ลุ้นลุ้น นี่ไข่แดงผสมนมนะคะ เดี๋ยวเราจะทาจางๆ ตอนนี้อุ่นเตาอบแล้วนะคะ ที่ไฟ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา ไฟบนล่าง ไม่เปิดพัดลม จะค่อยๆอบค่ะ ค่อยๆอบไป ทาไปบางๆ คือถ้าใครบางคนบอกว่าตายแล้วถ้าหนูหนูทาไข่แล้วทำไมอยู่ๆแป้งมันยุบ แปลว่าพักแป้งนานเกินนะคะ เขาเรียกว่า overproof นะคะ ก๊าซมันปล่อยเยอะเกิน พอไปแตะมันปุ๊บ ก็ยุบเลย อบขนมปังออกมาก็จะยุบ ก่อนอื่นเนี่ย ตอนอบเราต้องคุยกันก่อน เตาแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน บางคนอบแล้วหน้าออกสีเหลืองอ่อนๆนะคะ แต่ว่าดูทรงแล้วขนมปังยังไม่สุก เอากระดาษฟอยล์ค่ะ ปิดข้างบนแล้วอบต่อ บางครั้งมีนาอาจจะอบไปแค่สิบนาที แล้วมีนาดูทรงว่า ข้างบนเนี่ย สีมันได้แล้ว พอละฉันพอใจแล้ว มีนาเอากระดาษฟอยล์ปิด แล้วก็อบต่ออีกประมาณสิบนาที อาจจะอบแค่ยี่สิบนาที หรือยี่สิบห้านาที คือแล้วแต่ มันแล้วแต่เตา แล้วแต่ขนาดของขนมปังนะคะ เดี๋ยวมีนาจะอบตรงกลางนะคะ ตรงกลางอ่ะค่อนข้างไปทางข้างล่างของ ของเตาอบ ดูนะคะ มีนาเนี่ย อบประมาณสิบนาทีแรกเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้ว มีนาก็ใช้กระดาษฟอยล์เนี่ยค่ะ ปิดข้างบนเลย เพราะว่าสีเขาได้ที่แล้ว เสร็จแล้วก็อบต่อค่ะ อบทั้งหมดนะคะ รวมแล้วประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที เดี๋ยวเราจะเคาะนะคะ เคาะเนี่ย เคาะ เนี่ย ขนมปังเขาจะได้หลุดออกมา เคาะลงไปเลย เสร็จแล้ว ตอนร้อนๆนะคะ ตอนร้อนๆ เทเขาออกมา หลุดพลัว เห็นไหมคะ พิมพ์ พิมพ์ค่ะ พิมพ์ไม่ได้ทาอะไรเลย เป็นพิมพ์ non-stick ใครอยากได้แบบนี้นะคะ มีนามีขายที่เพจนะคะ ไปติดต่อได้ที่ mine สะใภ้ตุรกีตรงนี้นะคะ พิมพ์เนี้ยประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาท นี่ พิมพ์อันเนี้ยเอาบอกราคาเลยนะคะ ไม่ต้องมาถามใต้คลิปแล้วนะ พิมพ์นี้ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ค่าส่งต่างหาก ค่าส่งอีก สามสิบ บาท จบ ต่างประเทศส่งค่ะ ส่งให้ทั่วโลกไม่มีปัญหา เฮ้ย มองแหวน แหวนลูกชายซื้อให้วันเกิด ทุบกระปุกซื้อให้ สร้อยข้อมือ สามีซื้อให้วันเกิดค่ะ ทุบกระปุกซื้อให้เช่นเดียวกัน อ่ะ ทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ วางทิ้งไว้อย่างนี้ รอให้เขาเย็น สีอาจจะแก่ไฟไปนิด เพราะว่ามีนาอบประมาณ สามสิบ นาที ใครจะอบแค่ ยี่สิบห้า นาทีก็ได้ไม่มีปัญหา แต่มีนาอยากให้เขาสุกจริงๆ เพราะว่าทรงมันสูงไง กลัวว่าเดี๋ยวจะสุกแค่นี้ แต่ตรงนี้ไม่สุกอะไรแบบเนี้ย พี่คะจะรู้ได้ยังไงคะ หนูมือใหม่ มันสุกไม่สุก นี่พี่มีอะไรแนะนำ เปิดเตาอบแง้มมานิดนึงนะคะ เสร็จแล้วตรงช่วงเนี้ยค่ะ เอามีดปลายแหลมยาวๆเนี่ยค่ะ จิ้มมัน หรือว่าเอาไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้ จิ้มมันลงไปแบบนี้ ดึงขึ้นมานะคะ ไม่มีความหนืดหนืดของแป้งติดขึ้นมา แปลว่าใช้ได้ อันนี้คือสำหรับมือใหม่นะ เวลาเช็คสุก แต่ว่า อย่างเราเนี่ยมือเก่าๆ มือแก่ๆแล้วไม่จำเป็น จะตัดให้ดูนะคะ เย็นแล้วแหละ เย็นแล้วแหละ นี่ มีดเนี่ยต้องคมกริบเลย มีนาซื้อที่ลับมีดมาโดยเฉพาะ อ่ะ ไม่อยากจะบอกว่าน้องเก็บทรงไม่อยู่ นี่ ความนุ่มเห็นไหมคะ ตัดให้ดูอีกแผ่นยังได้เลย แหม มีดธรรมดาค่ะ แต่ต้องคม รับใหม่ๆ นี่ค่ะ น้องน้องนอนอย่างเดียว ขนมปังนี่ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วนะคะนี่ เก็บใส่ถุงเลยค่ะ ไม่ต้องไปแล้วค่ะเซเว่น ทำกินเองก็ได้ ไม่ต้องนวดจนขึงเป็นฟิล์ม เราก็มีขนมปัง เก็บทรงไม่อยู่กินได้เหมือนกัน แหมเนียนละออ เห็นไหมขนมปังอ่ะ ไม่ต้องนวดก็ทำได้ มีความภูมิใจเสียง เสียงมีความภูมิใจอย่างหนักหน่วง อ่ะ ดูนะคะ มีนาจะบอกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หมด ลูกชายจะมาทาช็อกโกแลตกิน อืม หืม นุ่ม อืม ใส่ถุงพลาสติกนะคะ อย่าให้โดนลม เก็บไว้อุณหภูมิห้องธรรมดาได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ หรือแช่ตู้เย็นได้ประมาณ เจ็ด วัน ทำขายเลย
เป็นยังไงมั่งคะ หลังจากดูวิดีโอแล้วไปทำกันเถอะค่ะ แล้วส่งการบ้านด้วยนะคะที่ Facebook Page mine สะใภ้ตุรกี ใครอยากได้พิมพ์ก็ไป inbox ที่นั่นนะคะ ไปซื้อได้ที่นั่น มีนาชอบนะขนมปังแบบเนี้ย ไม่ต้องนวดนานไม่ต้องทำนานทำง่าย แต่ว่านุ่มถูกใจลูกชายมาก คือมันไม่ได้นุ่มติดเหงือกติดฟัน แต่ความนุ่มเนี่ยค่ะ การันตี ลองทำดูนะคะ สูตรเนี้ยจะเป็นสูตรประจำบ้านของทุกๆคนอีกหนึ่งสูตร